อำนาจอธิปไตยคืออะไร คืออะไรนะ อำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดในการปกครองรัฐ ในแต่ละระบอบการปกครองนั้น ผู้ถืออำนาจอธิปไตยของรัฐจะแตกต่างกันออกไป ในระบอบประชาธิปไตย อำนาจอธิปไตยถือว่าเป็นของปวงชน โดยยึดเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นมติร่วม อำนาจอธิปไตยมีทั้งหมด 3 ส่วน 1. อำนาจบริหาร 2. อำนาจนิติบัญญัติ 3. อำนาจตุลาการ อำนาจบริหารคืออะไรกันนะ มีใครรู้บ้างคะ อำนาจบริหารคืออำนาจของผู้บริหารตัวอย่างเช่น นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ผู้ซึ่งใช้อำนาจนั้นในการบริหาร และการจัดการให้บ้านเมืองดำเนินไปอย่างสงบสุข แล้วอำนาจนิติบัญญัติคืออะไร มีนักเรียนคนไหนทราบบ้างคะ อำนาจนิติบัญญัติคืออำนาจของรัฐสภา จะทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย และมีอำนาจในการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร ซึ่งจะเป็นการทำงานของคณะสสและสวนั่นเอง ฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นการทำงานของรัฐสภา ประกอบด้วย สสจำนวนทั้งสิ้น 500 คน และสวจำนวนทั้งสิ้น 250 คน รวมทั้งหมด 750 คน และสุดท้าย อำนาจตุลาการคืออะไรนะ อำนาจตุลาการคืออำนาจของศาลผู้ซึ่งทรงสิทธิ์ในการใช้อำนาจอธิปไตยเพื่อพิจารณาคดีต่างๆ และออกคำสั่งในการบังคับโทษให้แก่ผู้ที่กระทำผิด อำนาจอธิปไตยเป็นการถ่วงดุลอำนาจ การแบ่งอำนาจอธิปไตยออกเป็น3ส่วนเช่นนี้ เป็นหลักการที่สำคัญในเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจในการปกครอง ออกเป็นการบริหาร การออกกฎหมาย และการพิจารณาตัดสินคดี แต่อย่างไรก็ตาม อำนาจอธิปไตยที่แสดงออกมาทั้ง3ประการนั้น ล้วนมีแก่นแท้ หรือเนื้อหาเดียวกัน อันว่าด้วยอำนาจในการปกครองสูงสุด ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมแห่งความชอบธรรมในการปกครองประเทศทั้งปวง หลักนิติธรรมจะต้องสัมพันธ์ใกล้ชิดกับความมีอำนาจสูงสุดของรัฐสภา เรามารู้จักหลักนิติธรรมกันค่ะ หลักนิติธรรม คือการตรากฎหมาย กฎ ระเบียบข้อบังคับ และกติกาต่างๆ ให้ทันสมัยและเป็นธรรม ตลอดจนเป็นที่ยอมรับของสังคม และสมาชิก โดยการยินยอมพร้อมใจ และถือปฏิบัติร่วมกันอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม กล่าวโดยสรุป คือการปกครองภายใต้กฎหมายมิใช่กระทำกันตามอำเภอใจหรืออำนาจบุคคล และนอกจากหลักนิติธรรมแล้ว เรายังควรนึกถึงเสรีภาพ คือการมีอิสระของบุคคลในด้านความคิด ความเชื่อทางศาสนา การศึกษาหาความรู้ การพิมพ์ และการเผยแพร่ข่าวสาร รวมทั้งเสรีภาพในด้านการเมือง ความเสมอภาค คือความเท่าเทียมกันตามกฎหมายของปัจเจกชน ความเสมอภาคขึ้นอยู่กับหลักความเที่ยงธรรม ความเท่าเทียมกันในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ เช่น ความเท่าเทียมในด้านการเสียภาษี และสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้ง ภราดรภาพ คือความเป็นพี่เป็นน้องกัน มนุษย์ทุกคนจะต้องมีความเท่าเทียมกัน และปฏิบัติต่อกันดุจพี่น้อง ความเป็นพี่เป็นน้องเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้มนุษย์ คือการไม่เน้นผิวพรรณหรือเผ่าพันธุ์ บริหารบ้านเมืองให้เรืองรุ่ง จงหมายมุ่งยุติธรรมทุกชั้นศาล ให้มีหลักนิติธรรมตุลาการ สอดประสานนิติบัญญัติให้ชัดเจน ชาวประชาคิดดีมีส่วนร่วม ไม่กำกวมโปร่งใสต้องให้เห็น มีอำนาจอธิปไตยใช้ให้เป็น อย่าเอียงเอนเคารพเสียงประชาชน